สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมนะคะ บ้านมือสอง โครงการเดอะแกรนด์วงแหวนประชาอุทิศนะคะ บรรยากาศภายในโครงการก็จะเป็นสไตล์รีสอร์ทนะคะ ส่วนการออกแบบบ้านทุกหลังบ้านเดี่ยวนะคะ ก็จะเน้นด้วยเนื้อที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ที่ดินในบ้านเนี่ยก็คือสามารถให้ทุกคนเนี่ยมาจัดสวนได้เองนะคะ เหมาะกับครอบครัวขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะคะ วัสดุที่ให้มาเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ดีสมราคานะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้ก็จะได้หน้าต่างที่บานใหญ่ช่วยให้บ้านโปร่งอากาศถ่ายเทดีค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศฝนตกนะคะ อากาศเย็นสบายมากๆเลยค่ะทุกคนโดยรวมของตัวบ้านนะคะ ก็จะออกแบบมาในสไตล์ Modern and Luxury นะคะ รูปแบบภายนอกบ้านดูทันสมัย จะมีจุดเด่นที่ช่องแสงภายในตัวบ้านนะคะ ในบ้านเนี่ยให้ช่องแสงมาค่อนข้างเยอะเลย ทำให้บ้านไม่ทึบค่ะ ต้องบอกว่าบรรยากาศตอนฝนตกนี่มันดีจริงๆเลยค่ะทุกคน อากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบบ้านหรือว่าตามหาบ้านที่มีเนื้อที่ดินเยอะๆนะคะ สามารถนัดชมหลังนี้ได้เลยนะคะ ถ้าได้มาเห็นของจริงรับรองว่าถูกอกถูกใจแน่นอนเลยค่ะและเนื่องจากบ้านนะคะมีพื้นที่ใช้สอยเยอะนะคะ ก็จะทำให้ฟังก์ชันภายในบ้านเนี่ยจัดออกมาแบบไม่อึดอัดให้พื้นที่ส่วนกลางของบ้านอย่างห้องรับแขก และห้องทานอาหารมาค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ช่วยให้คนในบ้านเนี่ยมานั่งใช้เวลาร่วมกันได้สะดวกมากขึ้นเลยค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นห้องครัวที่ built-in ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นโทนสีขาวดำนะคะ built-in เข้ากับบ้านเลยนะคะ ใครที่ชอบทำอาหารนะคะ ถือว่าห้องครัวนี้มีขนาดกำลังดีเลยค่ะ ใหญ่ตอบโจทย์นะคะ แล้วก็มีที่เก็บอุปกรณ์ที่เป็นระเบียบเลยค่ะและถ้าครัวในยังไม่พอนะคะ เรามีครัวนอกระดับภัตตาคารกันเลยค่ะ ส่วนหลังบ้านนะคะ ก็ต่อเติมเต็มพื้นที่เรียบร้อยเลยค่ะทุกคน ฝนยังไม่หยุดตกเลยค่ะทุกคน หากใครสนใจนะคะ สามารถนัดชมบ้านกันได้นะคะ เดอะแกรนด์วงแหวนประชาอุทิศ ยินดีต้อนรับค่ะ